สวัสดีค่ะ ซิมบ้าไปเที่ยวไหม ไปบ่ไปเที่ยวบ่ หืม หืม เป็นไงเหินเหิน ซิมบ้า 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 เฮ็ดท่าอิหยังวะ หืมเพื่อน กิ่งไปกิ่งมาแล้ว เพื่อนน่ะ กิ่งไปกิ่งมาแล้ว เมียว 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 หืม เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะ เมียว เมียว หืมซิมบ้า ซิมบ้าเฮ็ดหยังวะ ซิมบ้าเฮ็ดหยัง หืมเพิ่นคิดฮอดอัน เจ้าของพี่น้องเจ้าของเพิ่นไปบอสเนีย เลยฝากเลี้ยงไว้ คิดฮอดพี่น้องอันนั่งอยู่หน้าต่างแต่เหลือโตนเหลือโตนเบิ่งเรือนเจ้าของเฮ็ดหน้าพะวออยู่พี่น้อง เทื่อน่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามให้ทางช่อง ขอบคุณ ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศเนาะจ้าเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจกัน สำหรับคลิปนี้ ซิมบาก็ขอตัว กราบลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อจ้า ซิมบาบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบาย